วัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดี วันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่านะคะ ส่งท้ายปีเก่าป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาขายให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยน้องแมวน้อยเนาะตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าหวัดกำลังแบบก็คือดีกว่าเดิมนะคะ ดีกว่าเดิมขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ส่งยามาให้ป้าแมวนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือน้องแมวแมวนะคะ น้องแมวเมียวเมียวนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ขอบคุณยังไง <laughs> ขอบคุณในความดีของ FC ทุกท่านนะคะป้าแมวขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีใบช้ำฉาที่ช่วยเหลือป้าเกิด ของป้าเกิดซื้อป้าแมวก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ป้าแมวมีบอนสีของป้าแมวนะคะ พี่ๆอันนี้เป็นกวนอูที่กัดสีสวยแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะ แต่ว่าต้นเขาไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สูง ไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ พี่ๆเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเลยนะคะ8 นิ้วเลยนะคะ ใส่8 นิ้วไปเลยนะคะป้าแมวมาแบ่งปันให้กระถางละ35 บาทนะคะ แม่ๆ35 บาทกวนอูนะ มีกวนอูทั้งหมดอยู่5 ต้นนะคะกวนอูมี5 ต้นค่ะ35 บาทนะคะ ค่าส่งของป้าแมวเหมาเหมานะคะเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทค่ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ มี5 ต้นนะคะกวนอูนะ อันนี้เอาแบ่งปันให้ดูนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วแม่ๆเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเลยนะคะ มี5 ต้นค่ะ ขายให้ราคา35 บาทนะคะ โทรหาป้าแมวก็เบอร์โทร 0643193413 นะคะ ป้าแมวย้ำของป้าแมวเนี่ยเข้าไลน์ได้เลยนะคะ แม่ๆเข้าไลน์หาป้าแมวได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีต้นอื่นต่อไปนะคะ อันนี้ป้าแมวก็คัดต้นป้าแมวยังไม่ได้รวมไอรวมฟอร์มกอเนาะไม่มีเวลานะคะ แม่ก็ ตอนนี้ก็แม่ของป้าแมวก็กลัวป้าแมวก็ลำบากนะคะ คือว่า แม่ก็ หากินไม่ได้แล้วคือตาไม่เห็นตาแม่ของป้าแมวไม่เห็นลูกแล้วนะคะ คือป้าแมวต้อง อาลาวิ่งออกไปขายลอตเตอรี่ หรือไปเก็บใบช้ำฉาอย่างเงี้ยค่ะ คือ ต้องรีบไปภายใน3 ชั่วโมงแล้วก็ต้องรีบกลับมานะคะ ต้องรีบมาดูแม่ เพราะแม่ก็หาข้าวกินไม่ได้บางทีน้ำก็หกเลอะเทอะหมดเลยค่ะ FC บางทีก็ พูดง่ายๆแบบหยาบๆนะคะป้าแมวขอโทษเนาะ คือถ่ายอะ เละเทะหมดเลยนะคะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วค่ะพูดง่ายๆนะคะป้าแมวก็เก็บ ทุกอย่าง นะคะ พี่ๆแม่ๆเนาะอันนี้ป้าแมวก็คัดบอนสีก็สวยๆเนี่ยมาขายนะคะ ขายเพื่อ นำเงินเนี่ยนะคะ ไปซื้อแพมเพิร์สบ้างใช้อยู่ใช้กิน ในครอบครัวนะคะ พี่ๆอันนี้ก็เป็น หนุมานออกศึกนะคะ ต้นเนี้ย คือสูงได้ไม้บรรทัดหมดทุกต้นนะคะ แข็งแรงทุกต้นนะคะ หนุมานออกศึกป้าแมวก็ขายให้35 บาทเนาะ35 บาทเท่ากันเลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดราคาอื่นเลยนะป้าแมวขาย35 บาททุกกระถางไปเลยนะคะ นี่นะหนุมานออกศึกป้าแมวมีอยู่6กระถางค่ะนี่นะคะออกศึกของป้าแมวพี่ๆเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะป้าแมวไม่มีเวลาจะใส่กอเลยเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วยิ่งสวยนะคะนี่นะเอาไป35 บาทนะคะนี่ป้าแมวคัดมาให้ดูไซส์นี้ทุกไซส์นะคะไม่ใช่เอาแต่ไซส์แบบคัดมาให้ดูต้นโตต้นโตเวลาส่งไปไม่ต้นไม่โตไม่ใช่นะคะมีประมาณไซส์ขนาดนี้ทุกต้นเลยค่ะหนุมานออกศึกนะคะ ต่อมาค่ะเทพอักษรานะคะเทพอักษราเป็นบอนที่ด่างนะคะด่างเวลากัดสีมาเขาก็สวยนะคะในกระถางของป้าแมวเนี่ยจะมี2ต้นนะมี2ต้นนะคะพี่ๆนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ มี2ต้นนี่คือไม้เขาสร้างหัวแล้วนะคะเทพอักษรานะ ป้าแมวก็ขอราคา35 บาทนะคะ35 บาทเทพอักษรามีอยู่4กระถางค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะแม่หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ ในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะในกระถางนี้มี2ต้นมีทั้งหมด6กระถางค่ะเอาไป35 บาทค่ะ ค่ะต่อมานะคะพระนารายณ์นะคะแม่จ๋าพระนารายณ์เนี่ยป้าแมวมีแค่นี้นะคะมีแค่ มีทั้งหมด3กระถางค่ะกระถางละขอเลยนะคะอันนี้ขอหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วนะคะในกระถางนี้มี2ต้นขอกระถางละ40 บาทนะคะแม่เนี่ยนะคะพระนารายณ์นะคะไม่ใช่พญาพันวังนะคะแม่อันนี้เป็นพระนารายณ์ค่ะนี่นะคะ ขอกระถางละ40 บาทค่ะทั้งหมดมีอยู่แค่3กระถางค่ะในกระถางมี2ต้นนะจ๊ะ แม่เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วเลยนะคะของป้าแมวเนี่ยสูงเกือบไม้บรรทัดหมดแล้วนะ ป้าแมวไม่มีเวลารวมฟอร์มกอเลยวิ่งไปดูวิ่งไปขายลอตเตอรี่รับจ้างบ้างแล้วก็วิ่งไปเก็บใบช้ำฉาบ้างนะคะแล้วก็ทำงานในบ้านอีกนะคะ ก็ดูแม่เวลา วันหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ พักผ่อนของตัวเองแทบจะยังไม่มีเลยเนาะ นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาขายให้ราคาถือว่าจับต้องได้นะคะ นี่นะคะแม่จ๋านี่นะคะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะนี่ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นมิตรไมตรีนะคะมิตรไมตรี ก็กระถางละ35 บาทนะคะมิตรไมตรีเนี่ยเวลายิ่งโตยิ่งกัดสวยนะคะจะกัดออกชมพูแดงนะคะมิตรไมตรีเนาะมีทั้งหมด6กระถางนะคะ35 บาทจ้ะ ต่อมาค่ะด้านนี้นะคะเป็นบอนเก่านะคะอยู่ในตับสงกรานต์ค่ะในกระถางเนี้ยมี2ต้นอันนี้ป้าแมวคัดเอาต้นที่สวยต้นใหญ่ๆมาขายให้นะคะมีทั้งหมด8ต้นค่ะนางเกาสุริยานะคะในกระถางมี2ต้นนะคะแม่ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วทั้งหมดได้เลยนะคะป้าแมวก็คิด35 บาทนะคะกระถางละ35 บาทค่ะนางเกาสุริยาจ้ะ วันนี้อากาศมืดเร็วนะคะป้าแมวก็ มาคัดบอนออกเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวเอาเบอร์ป้าแมวขึ้นก่อนนะคะนี่ค่ะเบอร์ป้าแมวนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้ทั้งสอง เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นหนุมานนะคะ หนุมานอมพระพานะคะอมพระพาอันนี้เป็นข้าวเฝ้านะคะไม่ใช่อมพระพานะอมพระพาจะเป็นใบกลมๆเนาะนี่เป็นข้าวเฝ้าจะออกชมพูหมดทั้งใบเลยนะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะแม่2ต้นนะคะหนุมานนะคะ มีทั้งหมด10กระถางนะคะหนุมานนะนี่นะคะหน้านี้ค่ะ10กระถางค่ะ ป้าแมวขอราคา35 บาทเท่ากันจ้ะหนุมานนะคะ35 บาทจ้ะ แม่บอกราคาป้าแมวด้วยนะคะ ในกระถางเนี่ยมี2ต้นค่ะอันนี้สูงเกือบไม้บรรทัดค่ะความสูงนะคะแม่ๆพอบอนไปถึงแม่ๆก็พักบอนไว้ก่อนนะคะ สัก2วันแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางนะเพราะบอนเขาก็เดินทางไปหาแม่ๆนะคะเปลี่ยนกระถางได้นะคะต้นไม้แข็งแรงค่ะรากเดิน ทะลุดีค่ะนี่นะคะรากเขานะคะ ทุกกระถางนะคะนี่ป้าแมวไม่มีเวลาเสียดายนะถ้าเข้ากอเขาจะสวยมากนะคะแม่ๆเนี่ยกอหนึ่งก็4ต้น4ต้นนะเวลาเขาแตกใบใหญ่มาหรือแตกหน่อขึ้นมาอีกก็จะสวยมากนะคะนี่นะกระถางละ35 บาทจ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรัศมีเงินนะคะ ในกระถางนี้มี บางต้นก็ อย่างนี้ก็2ต้นนะคะ2ต้นนะนี่นะคะรัศมีเงินนะคะเอาเดี๋ยวป้าแมว มี2ต้นเอา2ต้นก่อนนะคะ2ต้น รัศมีเงินกัน35 บาทนะ2ต้นเอาไป35 บาทนะคะรัศมีเงิน2ต้นเนี่ยมี6กระถางค่ะ ส่วนต้นเดียวนะคะต้นเดียวป้าแมวขอ25 บาทค่ะ นี่นะคะต้นเดียวก็มี6กระถางเท่ากันนะคะรัศมีเงินจ้ะ ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดค่ะแม่ๆค่ะเกาะเกร็ดนะคะในกระถางเนี่ย อันนี้ก็มีหัวแล้วนะเนี่ยมันมี2ต้นนะคะ2ต้นมีเกาะเกร็ดอย่างเดียวนะคะที่ป้าแมวขอ50 บาทนะคะนี่นะคะอย่างเงี้ยสำหรับทำแม่พันธุ์นะคะนี่ดูสิเขาแตกออกมาแบบนี้นะคะ กระถางละ50 บาทค่ะมีอยู่2กระถางค่ะเกาะเกร็ดจ้ะ ต่อมาหงเหินค่ะหงเหินนะคะแม่ๆเอาไปรวมฟอร์มกอเป็นกระถาง8กระถาง10ก็ได้นะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะหงเหินป้าแมวมีอยู่6กระถางค่ะ ป้าแมวขอกระถางละ30 บาทค่ะหงเหินนะคะในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะถางละ30 บาทจ้ะ ต่อมาผีเสื้อสมุทรค่ะในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ มีกระถางเดียวค่ะเอาไป30 บาทจ้ะ เลี้ยงมาโตได้ขนาดนี้นะคะแม่ๆกว่าจะเลี้ยงมาโตได้ขนาดนี้เนาะ โอ้โหนานนานและช้ามากนะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะ2ต้น30 บาทถือว่าคุ้มค่ะเวลากัดสีไปจะสวยมากนะคะผีเสื้อสมุทรอะจ้ะ เนี่ยค่ะอากาศ มันเริ่มมืดมาแล้วนะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจและช่วย F บอนสีป้าแมวเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะชอบบอนสีอะไรนะ ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า